ไป ที่รอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่สลาย
สวัสดีค่ะดีไซน์โอ้โหตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนกันคะ
ไปโรงทาน
ไปโรงทานนี่วันนี้ที่วัดมีโรงทานนะปีที่แล้วเรามาทำโรงทานกันใช่ไหมคะดีไซน์ปีที่แล้วเรามาทำเราแจกขนมวาฟเฟิลขนมปังเนาะแต่ปีนี้เราสลับจากผู้ทำมาเป็นผู้รับบ้างปะวันนี้เรามากินโรงทานกันนะไปดูกันมีอะไรมาแจกบ้างนะทุกคนเดี๋ยวกินโรงทานเสร็จแล้วเราจะไปแห่นาคใช่ไหมคะดีไซน์เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วมีเล่นน้ำมีเต้นมีแห่นาคสนุกสนานมากไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ฝางหมู่ 3 โดยเจ้าหน้าที่นะครับนายก
อ่ะไหนดูซิ โรงทานมีอะไรบ้างเอ
สอบถามจากไอศก่รีมนะครับ
ย อันนี้ขายหรือว่าโรงทานเอ่ย
คณะครูโรงเรียนบ้านหนองผาได้ไปนำจากผอ.วุฒิชัยขันแข็งส้มตำน้ำแข็งใส
อ่ะดูก่อนดูก่อนไอติม
นะครับโอ้โหอันนั้นต่ออะไรนะครับต่อส้มตำโรงเรียนหรือว่าต่อลูกชิ้นหรือต่อขนมจีบนะครับนะ
โอ้โหแถวยาวมาก
โอ้โห
อันนี้อะไรเข้าไปดูอะไรเข้าไปดู
นะครับน้องลูกชิ้นปิ้งนะครับ แล้วก็มีทางครอบครัวคุณพ่อสุดยศซ้อนใสนะครับข้าวแตน200ชุดนะครับร้านกดไลค์ข้าวแตนนะครับครอบครัวคุณทิติรัตน์คำพันธ์หรือคุณหนิงนะครับร่วมสมทบลงทานลูกชิ้น
ขนม อันนี้ข้าวนะทุกคน อันนี้ข้าวกับ ยำขนุน
500 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับลูกชิ้นวันที่
โอ้มีเครปด้วย เอาไหมเครปแต่ต้องต่อแถวนะคะ
11 นะครับวันที่ 2ไอศกรีมคุณธนพรวันนี้มาแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงจากวันที่2นะครับไอศกรีมจากคุณธนพรทีกว้าง
ต่อแถวไว้ ต่อแถวคนหนึ่ง นี่ไงแถวเครป ฮะไม่เอาเหรอใครเอาเครปใครเอาเครปต่อแถว
นะครับคุณน้ำฝนสร้อยตาคุณสุศักดิ์จินดาปทุม
น้ำหนาวไหมเครป
ทีมงานนะครับผอ.การช่างองค์การบริหารส่วนตำบลขุนฝาง
เนี่ย ถ้าจะเอาเครปต้องต่อแถวต่อแถวไว้คนหนึ่งไป
ขออนุโมทนาหมู่ 2หมู่ 2นะครับ
อ่ะ หิวน้ำนะเอาน้ำก่อน
หมู่ 2ผู้ใหญ่สมชายนะครับบ้านบางยาง
อุ้ย แต่ข้าวยังไม่ได้กินเลยกินน้ำอัดลมต้องระวังปวดท้องนะทุกคน
วันนี้นำผัดซีอิ๊วแล้วก็น้ำดื่ม
ไปเอาผัดซีอิ๊วกันดีกว่า
แล้วก็มะม่วงนะครับร้อนๆไม่ทราบว่าหมดนะครับหมดจากทันที
อ่ะตรงนี้เป็นส้มตำส้มตำแล้วอีกน้ำแข็งใส
นี่ครับวันนี้ร้อนมาก
ดีไซน์มีน้ำแข็งใสด้วย
น้ำแข็งใส่สักหนึ่งแก้วหรือหนึ่งถ้วยนะครับ
มี ไปดูของกินตรงนู้นดิ
สัก
ไป
มาชุ่มคอนิดหนึ่งนะครับแจ้งสำหรับ
โน่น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 เฮ้ยตรงนี้ก็มีดีไซน์ฝั่งนี้ก็มีน้ำแข็งใสลูก
พี่น้องที่นำรถยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์ปิกอัพจักรยานยนต์
นี่มีไอติมมีน้ำแข็งใส
นะครับให้มาจอด
มีอะไรอีก
ด้วย นะครับขยับรถไปจอดด้านนอกนิดหนึ่งด้านบนเราจะเว้นเวลาเว้นช่วงว่างให้
น้ำส้มเกล็ดหิมะ ลูกชิ้น
ที่จะ ไปทิ้งตรงถุงดำด้วยตามจุดนะครับเพราะว่า
นี่ตรงนี้เป็นแถวลูกชิ้นปิ้งนะคะทุกคนแม่กุ้งต่อแถวอยู่นู่น
เดี๋ยวนะครับเราไปทิ้งไว้ตรงโน้นตรงนี้นะครับรับราชการ
ดีไซน์ไปต่อแถวขนมจีบนะไปยืนรอป้าเมย์นะ โอ้โหเยอะแยะเลยอะกินไปแล้วเดี๋ยวไปแห่นาคต่อ
ชฎาด้านบนนะครับชฎาแล้วก็
โอ้โหตอนนี้รถนาคขึ้นมาถึงแล้วนะคะทุกคนเริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะนี
สัปทน่ เอาไปคืนที่เดิมเลยนะครับสัปทน
อ่ะ นู่น นู่นอีกนะ
เอาไปไว้
วันนี้มีนาคทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไร
เก็บดูแลพรุ่งนี้นะครับเราจะใช้หรือเปล่าถ้าไม่ใช้เอาไปคืนไว้ที่เดิมก่อนนะครับ
21 นะ 21 คน21 องค์21 รูป21 อะไรไม่รู้นะทุกคน
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่หาย
บวชมีคนบวชทั้งหมด21คนนะงานนี้นะเยอะมาก
นะครับ ไปถอดที่ดี
ผมคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
นี่กินโรงทานเสร็จเราก็มาทำบุญกันนะคะทุกคนนี่เลย
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
นี่
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินฐานใช่บ้านโต
อะไรนะ จะไปเล่นน้ำเหรอ โอ้โห
นี่เรามีโอกาสแล้วศรัทธาญาติโยมนะกินข้าวกินปลากันเสร็จสับ
ไปดูกันไม่รู้ขบวนหน้าเขาถึงไหนแล้วเนี่ยไม่รู้เราจะทันเขาหรือเปล่าเนาะไป
หลงรักเธอเข้าแล้วนั้นไม่ย่อยายี หัวใจที่ดวงนี้ไม่ยอมไม่เคยทนยืดคลอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบนี้ มือพระ สงสารพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ หลงรัก